สวัสดีครับพี่น้อง FC ของอาจารย์นันท์ที่เคารพครับพาพี่น้องที่เคารพมาชม พระสมเด็จ นะครับลำดับที่3ของโลกใบนี้นะครับลำดับ1ก็คือ สมเด็จวัดระฆังลำดับที่2สมเด็จบางขุนพรหมลำดับที่3ก็คือ พระสมเด็จ วัดเกศไชโยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์7ชั้นนิยมนะพี่น้อง สภาพเดิมๆ 100% นะครับ นี่คือสภาพ 100% ก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ สวยงามมาก นี่ดูภาพรวมก่อนนะครับ สวยไหมพี่น้องที่เคารพ นี่ครับขอบของท่านก็จะเป็นลักษณะขอบฝนนะครับจะต้องมีการฝนข้าง ฝนมาแต่เดิมนะครับไม่ใช่เรามาฝนเองนะฮะอันนี้ฝนมาตั้งแต่ สร้างพระเสร็จใหม่ๆท่านก็จะฝนขอบนี่ครับฝนขอบ นี่ครับนี่ครับองค์นี้ฝนได้สวยงามมาก นี่ครับด้านหลังก็ส่วนใหญ่ก็จะปรากฏลายนิ้วมือนะครับมีลายนิ้วมือนะครับแล้วก็มีรอยฝนบ้างนี่ครับนี่รอยฝนนี่คือรอยฝนเห็นไหมครับ เนื้อก็จะ ค่อนข้างละเอียดนะครับละเอียดนะฮะ ไม่ใช่การโขกตามธรรมดาแน่นอนน่าจะเป็นการใช้ครกบดยานะครับเนื้อละเอียดมากนะครับสมเด็จ เกศไชโย นี่ครับการฝนข้าง แล้วเอกลักษณ์ของพิมพ์นะฮะพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์อันดับหนึ่งนะครับ7ชั้นนิยมนะฮะ แล้วก็ เป็นพระที่มีกรอบกระจกนะต้องมีกรอบกระจกอย่างชัดเจนเลยนะครับสีด้านนะครับ ลักษณะเส้นซุ้มนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ครับซุ้มขึ้นมา ในกรอบกระจกอีกทีนะครับ แล้วเกศพี่น้องดูดิครับเกศจะ เป็นลักษณะปลีก็คือว่า ตรงกลางป่องก้นปลายนะครับจะคอดเข้าเห็นไหมครับปลายแหลมสะบัดสวยงาม ตรงนี้เป็นเกศปลีนะครับตรงกลางป่องออก หูสองข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะหูบายสีนะครับแต่องศาการวางจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับองศาการวาง นี่ครับ ลักษณะใบหน้าคล้ายๆเม็ดพริกไทยเห็นไหมครับนี่ครับ มีเส้นคอนะการวางมือวางแขนจะวางแบบนี้ นะคล้ายๆ ถ้วยวายนะครับ ทิ้งโค้งลงมา ลักษณะหน้าอกจะเหมือนซี่ฟัน นี่นะครับ งดงามมากๆนะครับ นี่ฮะ ลักษณะการวางขาวางเข่าจะเหมือนไม้หมอนรถไฟนะครับฐานชั้นแรกนับจากบนนะพี่น้องครับนับจากบน ฐานชั้นหนึ่งก็จะเหมือน เรือสำเภา ฐานชั้น2นะครับตรงหัวฐานนี้จะมีเนื้อเกิน นี่ครับจะมีเนื้อเกินนะพี่น้องครับ ฐานชั้น3ชั้น4ชั้น5นะครับ4 5บริเวณนี้จะอ้าออกนะครับ นี่ครับ 4 5นะครับ5กับ6บริเวณนี้จะชิดกันเห็นไหมครับ6กับ7นะครับบริเวณนี้จะอ้าแล้วก็ฐานชั้นที่7จะแอนขึ้นเห็นไหมครับจะแอนขึ้น แอนนะครับบริเวณนี้จะแอนอย่างชัดเจน แล้วฐานชั้นที่7นี่ครับฝั่งนี้ก็จะ ชนกับนะครับมีลักษณะเนื้อเกินมาชนกับเส้นซุ้ม นะครับฝั่งนี้ก็จะมีเส้นเล็กๆนะครับไปแล้วก็บริเวณนี้จะมีเนื้อเกินขึ้นมา สิ่งสำคัญที่สุดพลิกฐานได้ล่างขึ้นมาจะมีเส้นเล็กๆนี่ครับ เส้นทิวเล็กๆนี่ครับสำคัญมากนะครับเส้นนี้ หลายคนก็ครูบาอาจารย์หลายท่านก็ใช้เป็นจุดตายในการจ่ายตังค์นะครับนี่เส้นทิวเล็กๆงัดปุ๊บขึ้นมาครับเห็นไหมครับจะมี นะครับแล้วก็หลายท่านก็ดูเส้นนี้อีกนะครับลักษณะขอบ กระจกนี้จะ มีลักษณะแตกเป็น2เส้นเห็นไหมครับเป็นร่องเล็กๆนี่ครับ นี่ฮะ สิ่งสำคัญอีกอย่างนะครับพระสมเด็จเกศไชโยนั้นจะเป็นพระที่เป็นลักษณะ คลื่นก็คือมีแอนลงสูงขึ้นแอนลงเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าตรงแนววางเลยนะครับไม่ใช่นะครับ การแกะแม่พิมพ์จะมีความคลาสสิกมากก็คือ ตรงนี้จะแอนตรงนี้จะนูนขึ้นจะแอนลง สองข้างเลยนี่ครับนี่ครับ แอนนูนขึ้นแอนลงนะครับ แล้วข้างจะฝนนี่ครับขอบข้างจะฝน นี่ครับจะต้องมีการฝน องค์นี้สภาพ 100% เต็มไม่ได้ผ่านการใช้นะพี่น้องจะเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ครับเนื้อหา สวยมากๆนะครับ นี่ครับพี่น้องมองแล้วเป็นไงสวยไหมครับ สำหรับอาจารย์นันท์องค์นี้ถือว่าโอ้โห ส่องแล้วละลายหัวใจจริงๆนะครับ FC ท่านไหนชอบศรัทธาอยากได้ก็ คุยกันหลังไมค์นะครับ